Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Chorปร Chanel นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Scary Teacher นั่นเอง ทุกคน Scary Teacher อัปเดตด้วย เป็นแบบฮาโลวีนนะคะทุกคน นี้เด็กชายสอง เฮ้ย ไม่เอาผู้ชาย เอาตัวผู้หญิง โอเค คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หก และ อี พี เจ็ด นะคะ ใช่ไหม มั้ง โอเค นี่ก็จะเป็น เอ้ย อันนี้มันให้ซื้อนี่ สองอันนี้นะคะ น่า น่าสนุกมาก แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างเนาะ เราถึง อี พี นี้กันแล้วกับ อี พี เค้กนะคะ ทุกคน Accessory ของเรานะคะ ไม่มีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ อุ๊ย เสียงแมว แมว เสียงแมวด้วยทุกคน
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
คุณครูจับแมวเอาไว้ทำไมอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเอาค้อนก่อนนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคนเราหาค้อนก่อน นี่ได้ค้อนมาแล้ว แล้วก็เอาอันนี้ด้วย เออ แล้วเดี๋ยวเอากับดักโยนทิ้งก่อน มันขวางทาง อืม อืม ลงไป เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินเดินเดิน หรือว่าอยู่ด้านล่างวะ อันนี้คือจำไม่ได้คือตอนนั้นเล่นนานมาก เฮ้ยคุณครูลงมาแล้ว โอ้ my god ขึ้นไปสิจะรออะไร เราจะไปตามหาน้องลูกแมวกันนะ เสียงมันใกล้มากนะคะ ในนี้เหรอ
What's that noise? Naughty cat again.
เอ้า โอเคทุกคน
How come that naughty cat
อ่ะอ่ะ
just vanished?
อ่ะ
I will find out.
บ๊ายบายนะคะ คุณครูสุดสวย โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันแรกเนาะ
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
โฆษณาอะไรเนี่ย ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย หยอกหยอกหยอกพอนั่นแหละ อ่ะ ต่อไปเรานะคะจะมาจัดการครูโดยวิธีใดมาดูกัน วันนี้วันเกิดคุณครู มา เราต้องไปหากระโพกอันใหญ่ๆนะคะ ทุกคนแล้วคืออะเวลาไปติดอะมันติดยากมากเลยนะ เราลองติดดูแล้วแบบ พอเอากระโพกมันมา มาวางไว้ตรงกลางปุ๊บ แล้วเวลาจะเอาเค้กติดอะมันติดไม่ได้ แล้วคือ ฉันเศร้า ใจ อุ๊ยคุณครูมันไม่ยอมวางเค้กอะทุกคน โอเค ระหว่างช่วงที่ คุณครูมันเดินไปแล้วก็จะไปเอาของของว่าจะ ของที่ เป็นกระโพกนะคะ ในห้องครัวเราจะเอาอันนี้แล้วกัน ไอ้อะเมียเมียคุณครูมันไม่ยอมวาง โอ้คุณครูคุณครูคุณครู โอเค ครูเดินไปแล้ว เราก็จะไปเอาเค้กตรงนั้นนะคะ อ้าว เอาเค้กไปไว้ไหน ชมได้แล้วนะคะ วิ่งจ้าท่านผู้ชมรออะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปิดก่อนเราจะออกไปด้านนอกกันนะคะ โยนทิ้งไปเลย โอเคเราก็จะเดินลงไป อุ้ยทุกคนเราต้องรีบเอาบันไดแล้วก็รีบเดินไปนะคะ เพราะว่า เราจะขึ้นไปชั้นบน ไปเอาเมีย เนี่ยทุกคนคุณครูมันไม่ยอมวางเลย แล้วคือครูมันติดบั๊ก ปิดประตูนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเก็บอันนี้ไปนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ มีอีกอันนึงด้วย ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินไป อ้าวสวัสดีฮัลโหล ถือกระโพกแตกทุกคน ถืออาวุธไว้นะคะท่านผู้ชม เราจะต้องไปล่อคุณครูนะคะ ไม่เช่นเพราะว่าคุณครูติดบั๊กคุณครูก็จะไม่ออกนะคะ อืมคุณครูมันโง่ไง นั่นน่ะเห็นไหม
Stay out of my house,
เนี่ยหนูอยู่นี่
little brat!
อาตีดิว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  คุณครูพูดว่าอะไรคะช่วงนี้ เย้ ฮัลโหลคุณครู ครูวิธีตาเหล่ค่ะทุกคน ถือเค้กไปแล้ว Oh my god โอเคทุกคนคือคุณครูมิตรทีไม่ยอมวางเค้กอะทุกคน จำใจที่จะต้องไปรอในนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราขอรอก่อนนะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่คุณครูวางเค้กเสร็จก่อนนะทุกคน ทุกคนคุณครูมิตรทีไม่ยอมวางเค้กเลย เดินไปไหนก็ไม่รู้แบบไม่ยอมวางเลยนะคะ ก็เลยต้องรออีกนะ โอเค รอไปนะ คือทุกคนมันไม่ยอมวางเลย มันไม่ยอมวางเลย โอ้ my god มันคือไม่ยอมวางเลยอะ แบบ มันวางหรือยังก็ไม่รู้นะทุกคนลืมดู คือแบบ accessory จะหมดแล้ว น้องๆเอ้ย นั่นเดินออกมาแป๊บเดียว วิ่งสิครับรออะไร เดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนค่ะทุกคน ไม่ มามันไม่ยอมวางอ่ะทุกคน แล้วก็คือต้องนั่งรอนะคะ เพราะว่า accessory จะหมดก็แบบไม่อยากเดินเยอะอะไรเงี้ย เออ เมื่อไหร่มันจะวาง น้องๆ โอ้ my god มันแบบ ทุกคนรอไปนะ โอเคทุกคนเราก็เริ่มเล่นใหม่นะคะ เพราะเมื่อกี้เราตายไปแล้วเนาะ เราก็เลย ตอนนี้คุณครูวางเค้กไปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องไปเอา กระโพกนะคะ แบบตอนนั้นมันไม่วางเลยนะทุกคน accessory ก็จะหมดนะคะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ สำเร็จแน่นอนนะคะ
Time to party!
นั่งอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน คือคุณครูอะแบบ ต้องยอมตายให้นางเนาะ โอเค
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
ทุกคนเราแคปภาพเนาะ สำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วยนะ บ๊ายบาย ลาก่อนทุกคน โชคดี